Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความรักอัศจรรย์ สดุดีบทที่ 36 ข้อที่ 5 ข้าแต่พระยาเวห์ ความรักมั่นคงของพระองค์แผ่ไปถึงฟ้าสวรรค์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์ไปถึงเมฆ ไม่มีใครรู้ว่าฟ้าสวรรค์สูงจากแผ่นดินโลกมากแค่ไหน แต่ยังไม่มีมนุษย์คนใดที่สามารถวัดความสูงของสวรรค์ได้ แต่สูงเหนือกว่าทุกสิ่ง เพราะเป็นที่ประทับของพระเจ้า เช่นนั้น ความรักของพระเจ้าก็แผ่จากสวรรค์ลงมาที่แผ่นดินโลก เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ และมากเกินกว่าที่เราจะวัดได้ พระเจ้าได้สำแดงความรักอัศจรรย์นี้มาถึงมนุษย์ทุกคนในโลก ตั้งแต่การสร้างโลกและจักรวาล สร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ ไม่เหมือนพืช สัตว์ ปลา นก แต่ต้นกำเนิดของมนุษย์คือพระเจ้า มนุษย์มีจิตวิญญาณ ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ร่างกายที่อัศจรรย์ เพราะเราถูกสร้างมาจากความรัก เมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาป พระเจ้าไม่ได้ทำลายหรือทอดทิ้งมนุษย์เสียสิ้นเชิง แต่พระเจ้าสำแดงความรักอัศจรรย์ โดยการเลือกสรรคนกลุ่มหนึ่ง คือชนชาติอิสราเอล พระองค์เรียกว่าแก้วตาดวงใจของพระเจ้า ช่างเป็นความรักที่อัศจรรย์เสียยิ่งนัก เพราะในสวรรค์ไม่มีทูตสวรรค์องค์ใด เป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้านอกจากพระบุตร เพราะความรักอัศจรรย์ของพระองค์จนประทานพระบุตรอันเป็นที่รักยิ่ง และดำรงอยู่กับพระเจ้านิรันดร์กาล เข้ามาในโลกแห่งความมืด มาบังเกิดในรางหญ้า ในคอกสัตว์ นี่ช่างอัศจรรย์แห่งรักจริงๆ เมื่อพระองค์เติบโตขึ้นมา ได้เดินทางออกไปประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ที่ยากยิ่งจะเข้าใจและรับได้ จนไม่มีใครจะยอมรับและเชื่อในพระองค์ แม้แต่สาวกที่กินนอนร่วมกับพระองค์ ก็ยังทรยศขายพระองค์เพื่อแลกกับเงิน30 เหรียญ พระบุตรพระเจ้ามีค่าเพียงนี้เหรอ สาวกคนอื่นก็ไม่ได้รักพระองค์ ต่างละทิ้งเอาตัวรอด ทอดทิ้งให้พระบุตรของพระเจ้าถูกรุมล้อมเฆี่ยนตี ฉีกเนื้อหนัง เยาะเย้ย ถ่มน้ำลาย ดูหมิ่นเหยียดหยาม นี่คือความรักที่อัศจรรย์แก่คนบาปอย่างเรา ร่างกายของพระองค์ขาดวิ่น พระองค์ต้องแบกกางเขนล้มลุกคลุกฝุ่น อยู่บนพื้นดินที่พระองค์ทรงสร้าง เขาตอกตรึงพระบุตรบนกางเขน นี่คือเวลาสูงสุดของความรักอัศจรรย์ของพระเจ้า เมื่อลมหายใจสุดท้ายออกจากพระบุตร ความรักที่ทรงพลังได้แผ่จากสวรรค์ถึงเราแล้วเมื่อ 2,000 ปี วันนี้เราสัมผัสรักนั้นมากแค่ไหน หัวใจของเราซึมซับความรักอัศจรรย์แค่ไหน หัวใจของเราสูบฉีดความรักของพระองค์ไปทั่วร่างกายของเราหรือไม่ เรารู้ได้เมื่อเรายอมเชื่อฟังทุกถ้อยคำของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ